โอเคครับ
เอาแล้วบอก
เอาแล้ว
เอาชิปหาย
ถ่ายไป
สวัสดีครับเพื่อนๆ TouchDiving ครับมาเกือบลืมแต่วันนี้เรามาออกงานเราตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ครับ ทีเด็ก ครับ
ครับผม อยู่ที่ Plenary Hall
ครับ
โซนด้านหลัง
ครับ
วันนี้เรามาเตรียมงาน
ครับ
สำหรับงาน TDEX Thailand Dive Expo นะครับ TDEX อาจจะเป็นภาษาไทยไปนิดนึง
ครับผม ครับ
ถ้าออกสำเนียงตามภาษาอังกฤษได้ถูกต้องก็จะเป็น TDEX ก็ ตามที่ย้ำเตือนกันไว้นะครับว่าเป็นงานประเพณีของชาวดำน้ำก็แวะเวียนกันมาละกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันที่ 14 15 16 17นะครับ
ครับ พฤษภา
พฤษภา 2558 ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อยู่ Plenary Hall
ครับ ครับผม ครับ
นะครับล็อกของพวกเราอยู่ที่ล็อก P116 117จำยากแลนด์มาร์คเงยขึ้นข้างบนดูนี่อยู่ตรงป้ายนกแอร์
117อ้าวแลนด์มาร์กหน่อยเร็ว ครับผม
พวกเรากันอยู่ตรงที่ป้ายนกแอร์นะครับ
ครับ
อย่าทะลึ่งบ้องไปเจอข้างหน้าอีกนะ
<laughs>
ป้ายนกแอร์นี่กูชี้อยู่ใน Plenary Hall อย่าทะลึ่งบ้องออกไปอีกนะครับแล้วก็ย้ำเตือนอีกที สำหรับเพื่อนๆเรานะครับในโซเชียล นะครับก็ มาที่ร้านบอกเลยเป็นเพื่อนของ TouchDiving ในโซเชียลเป็นเพื่อนของ MultiCamp เป็นเพื่อนของแทงทูเป็นเพื่อนของ
ครับ
MC2 ก็รับส่วนลดไปเลย
ครับ
นะครับและที่สำคัญ กี่ร้อยนะ300
300ลด5 2,000ลด10
300ลด 5 2,000ลด10ซื้อมาไม่ครบ
500จับรางวัล
เอาบิลร้านอื่นมารวมได้
อ่า เออ
เอาบิลร้านอื่นมารวมได้และที่สำคัญ
พี่ผมไปซื้อคอมเพรสเซอร์ร้านนู้นมา480,000
ยังขาดครับ
<laughs> ซื้อกูซะหน่อยเถอะ
ซื้อกูซะหน่อยเถอะนี่มันนี่ให้เอาของจับรางวัลที่ลูก นะ อ๋อนี่ที่สำคัญนี่เตรียมไปแล้ว
ครับ
นี่ทุกบิลที่ซื้อมีจับรางวัลด้วย
อ่า
มีจับรางวัลด้วยเป็นบ้านพร้อมหนี้สิน นะครับเราก็จะแจกกันไปนะครับก็มาพบพวกเราที่นี่ได้นะครับเน้นย้ำเรื่องของการเดินทางถ้าคุณจะไม่ได้คิดที่จะซื้อไปถมที่เอา6ล้อมาขนเอา10ล้อดั้มมาหรือว่าต้องใส่รถไฟกลับนะ
<laughs>
มาซื้อไม่กี่อย่างมากมายซื้อใช้ส่วนตัวก็ มาด้วย ขนส่งมวลชนเถอะนะครับแนะนำรถไฟใต้ดินขึ้นมาโผล่ข้างหน้าเลยเดินน้อยเดียวก็เข้ามาเลยเพราะว่า
ครับ ครับ
ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยเป็นที่ล่ำลือกันว่าที่จอดรถหายากมาก
ครับ สุดยอดครับเมื่อเช้าเรายังหายากเลย
นะครับเมื่อเช้าไม่มีที่จอดรถกระบะเลยเหลือแต่ที่จอดเครื่องบินกับรถบัส
<laughs>
มันวันจัดงานมันวันทีมงานมันไม่ใช่วันจริงนะครับก็ฝากกันไว้แวะเวียนกันมานะครับกับพวกเราTouchDiving
ไม่มีอะไร
ในเครือ MultiCamp 2010 สวัสดีครับ